พระโอษฐ์พระพุทธเจ้าเป็นส่วนมาก จากนั้นก็ เรียน จากสาวก ซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่ ถอดเอาของจริงออกมาล้วนๆไม่มีปลอมเลย จะเป็นสาวกแสดงก็ตามพระพุทธเจ้าแสดงก็ตาม เพราะเป็นธรรมของจริงด้วยกันรู้จาก ออกมาจากใจถอดออกมาจากใจ การแสดงธรรม ลึกตื้นหยาบละเอียดมากน้อยเพียงไร จึงมีแต่ของจริงล้วนๆ ผู้ฟังจึงดูดดื่ม ขณะที่ฟังก็เป็นภาคปฏิบัติไปในตัว จิตใจได้รับความสงบเยือกเย็นในขณะที่ฟังและได้อุบายแปลกๆต่างๆในขณะที่ฟัง จิตใจเพลิดเพลินต่อการสดับสับฟังไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ผู้มีความมุ่งหวังต่อ การประพฤติปฏิบัติธรรมและการถอดถอนกิเลส อยู่อย่างเต็มใจแล้วจึงถือการฟัง เป็นสำคัญและมีความพอใจในการฟัง แม้สมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้น อย่าง คราวที่ท่านอาจารย์มั่น ท่านยังมีชีวิตอยู่ พอถึงวัน ประชุม พระรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใสว่าวันนี้จะได้ฟังธรรมจากท่านนะ ดูอากัปกิริยาองค์ไหนๆก็ มีความกระหยิ่มยิ้มย่อง ทั่วถึงกันหมด เพราะท่านเคยได้อุบายจากการฟัง การฟังธรรม ในผู้ที่มาฟังธรรมนั้นมีภูมิจิตภูมิใจต่างกัน เป็นลำดับลำดา ตั้งแต่พื้นผู้ที่ฝึกหัดใหม่ และ มีหลักฐานทางด้านจิตใจไปโดยลำดับจนกระทั่งถึงธรรมส่วนละเอียด การแสดงธรรมท่านจะเริ่มตั้งแต่พื้นหมายถึงว่าพื้นแห่งสมาธิภาวนา ไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายถึงเรื่องสมาธิตามขั้นแห่งสมาธิตามขั้นของปัญญา เตลิด จนกระทั่งถึง สุดที่สุดแห่งธรรม ท่านจึงจะสรุป ลงสู่ความพยายาม ของผู้ปฏิบัติธรรม ให้ต่างคนต่างมีแก่จิตแก่ใจไม่อบรม ในสมัยปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้น ยิ่งผู้ปฏิบัติ ได้พลากจากท่านไปสู่สถานที่ต่างๆ บางทีเดือนหนึ่งก็มี2 เดือนก็มีกลับมา ฟังธรรมจากท่าน นั่นละยิ่งได้ฟังธรรม เผ็ดร้อน ซึ่งทรงรสทรงชาติอย่างสมบูรณ์เต็มที่ เนื่องจากพระที่ท่านมาจากที่ต่างๆเป็นเหตุ คือเวลามาถึง ก็เล่าธรรมะถวายท่าน ทั้งฝ่ายเหตุคือการปฏิบัติบำเพ็ญ คือสถานที่นั้นการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เล่าถวายท่าน แล้วท่านเริ่มเทศ คือส่วนที่เล่านั้นไม่ได้มาเล่าในที่ชุมนุมชน เวลามา ถึงแล้วก็ไปหาท่านโดยเฉพาะ ท่านก็แก้ซะตอนนั้นตอนหนึ่ง ในจุดที่ควรแก้ในระยะนั้น จุดไหนที่จะควรเป็นประโยชน์แก่สาธารณะ ทั่วๆไป ท่านก็ อธิบายตอนประชุมเนี่ยตอนที่น่าฟังมาก บรรดาผู้ที่ ไปรับการลงศึกษาจากท่านในขณะนั้น จึงรู้สึกว่าได้ผลได้ประโยชน์เป็นที่พึงพอใจมากทีเดียว ถึงครั้งพุทธกาลเราก็ทราบแล้วว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประทานพระโอวาทเอง โอวาเด คือภิกขุโอวาดัง อย่างที่พูดมาแล้วนะ มันก็ลืม ที่อบรมพระ อบรมเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา อย่างนั้นตามพุทธกิจ ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญ นี้ที่พระองค์ทรงดำเนินอย่างนั้น เมื่อ พระองค์ประทานพระโอวาทบรรดาพระสงฆ์ จิตทุกดวง ก็ต่างองค์ต่างตั้งไว้ในระดับพอดีกับกำลังความสามารถของตน ธรรมเทศนาที่ประทานมานั้นก็ล่วงไหลเข้าสู่จิตใจโดยเฉพาะตามขั้นตามปรุงของตนพอเหมาะพอสมพอดีพอดิบพอดี เรื่อยเรื่อยไป องค์นี้ที่อยู่ในระยะนี้พอได้สดับธรรม จากท่านแล้ว มีข้อข้องใจอยู่ในจุดใดในขณะที่บำเพ็ญ พอได้ฟังจากท่านเท่านั้นซึ่งกำลังสงสัยอยู่ ก็ พอดีธรรมะท่านก็เปิดทางให้แล้วขยับตัวไปได้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆหลายครั้งหลายหนก็สำเร็จ เนี่ยที่ว่าบรรดา พุทธบริษัท ฟัง ธรรมของท่านได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นจำนวนมากเป็นอย่างนี้ประการหนึ่งครั้งพุทธกาลก็รู้สึกว่าคน ผิดกันอยู่มากกับสมัยปัจจุบันนี้ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ค่อยมีอะไรมากเป็นเครื่องกวนใจเป็นเครื่องส่งเสริมกิเลส มีธรรมชาติที่อาศัยกันอยู่เท่านั้นเหมือนอย่างจดหมายของหลวงพ่อที่มีมาวันนี้เอง ในเรื่องกิเลสก็ไม่มาก คนก็โกงไปโกงมาธรรมก็เป็นธรรมของจริง เมื่อแสดงออกไปมากน้อยเพียงไรก็ เป็นที่ซาบซึ้งสำหรับผู้ฟังโดยลำดับลำดา เมื่อฟังแล้วก็ออกไปประพฤติปฏิบัติตามสถานที่ต่างๆที่เห็นว่าเหมาะสมแก่การบำเพ็ญของตนตามจริตนิสัย เมื่อเกิดข้อข้องใจอะไรมาก็มาทูลถามพระองค์ ก็ทรงชี้แจงให้ทราบและประทานโอวาทให้ทั่วถึงกัน นี่เป็นประเพณีในครั้งพุทธกาลท่านดำเนินอย่างนั้น มาโดยลำดับลำดาถือการปฏิบัติเป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดในวงพระศาสนา ผิดกับสมัยปัจจุบันนี้มาก สมัยนี้เราทุกคนก็พอจะทราบกันได้ว่าเป็นอย่างไรความเคลื่อนไหวของศาสนาและผู้ประพฤติธรรม มีผิดแปลกกันอยู่มาก ครั้งนั้นมีหลักเกณฑ์อยู่สำคัญคือการปฏิบัติ เพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆ การแสดงออกแห่งธรรม ด้วยความรู้จริงเห็นจริง เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งชัดเจนตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงไม่มีคลาดเคลื่อนเลื่อนลอย ผู้ฟังจึง ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีความสงสัยในการแสดงว่าแสดงไปอย่างนี้เห็นจะถูก หรือน่าจะถูก น่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ไม่มีสำหรับท่านผู้รู้จริงเห็นจริง ท่านแสดงอย่างตรงไปตรงมาเลยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างท่านอาจารย์มั่น ไปอยู่กับท่านก็เป็นเวลานานปีไม่เคยได้ยินเลยคำว่าเห็นจะเป็นอย่างนั้นไม่ปรากฏ มีแต่ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้นเรื่อยแล้วเหน็บลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเข้มข้นทีเดียว เทศอย่างถึงใจเพราะท่านเทศของท่านออกมาอย่างถึงใจ ผู้ฟังก็ถึงใจ จิตใจมันพองขึ้น เหมือนกับว่า พระนิพพานนั้นเอื้อมถึงอยู่ในขณะนั้นในขณะท่านเทศท่านเปิดทางให้มองเห็นนี่แต่มันไปไม่ได้ เหมือนกับเอื้อมมือถึงอยู่แต่จับไม่ได้ เป็นลักษณะนั้น เนี่ยการเทศ ออกมาจากความรู้จริงเห็นจริง ผลจึงมีความต่างกันอยู่มาก พระพุทธเจ้าทรงแสดงเองก็เป็นอย่างนั้นบรรดาสาวก แสดงก็เป็นอย่างนั้นเพราะท่านก็รู้จริงเห็นจริงเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าตามภูมิของท่าน แต่เรื่องสัจธรรมนั้นเป็นความแจ่มแจ้ง สมบูรณ์เต็มที่ภายในจิตใจ ถึงกับขั้นพระอรหันต์แล้วต้องเป็นผู้ สมบูรณ์เต็มที่ การแสดงธรรมออกจากความจริงทั้งหลายดังกล่าวนี้จึงแสดงได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มอรรถเต็มธรรมเต็มใจ ไม่มีสงสัยไม่มีสะทกสะท้านว่าอันนั้นน่าจะถูกอันนี้น่าจะผิดไม่มีในจิตของพระสาวกอรหันต์ทั้งหลาย เพราะท่านรู้จริงเห็นจริงอย่างแจ่มแจ้งไม่มีอะไรสงสัยการแสดงออกจะเป็นประเภทใดก็ตามแห่งธรรมทั้งหลายสมาธิก็แจ้งได้อย่างละเอียดละออ คือแสดงให้ถึงฐานของสมาธิปัญญาทุกขั้นแสดงให้ถึงฐานของปัญญาขั้นนั้นๆ จนกระทั่งถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้นแสดงออกมาจากใจจริงที่รู้จริงเห็นจริงแล้วจึงแสดงออกมา ผู้ฟังก็ สามารถจะเข้าใจได้แม้จะยังไม่ ละถอนยังไม่ได้ก็ตามแต่ก็เป็นเครื่องปลูกศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส หรือความตั้งมั่นภายในจิตใจให้แน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นโดยลำดับลำดับ จึงตักตวงเอามรรคผลนิพพานกันเรื่อยเรื่อยเรื่อยนั่น สมัยนั้นเป็นสมัยตักตวงเอามรรคผลนิพพาน เป็นสมัยตักตวงข้อวัตรปฏิบัติการบำเพ็ญเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มสติกำลังผลที่จะพึงได้รับจึงเป็นเช่นนั้น สมัยของพวกเรานี่เป็นสมัยลูบคลำรูปนั่นคำนี้คำไปคำมาก็ได้แต่เครื่องสกปรกโสมมเต็มหัวใจ สิ่งที่จะเป็นอรรถเป็นธรรมพอเป็นเครื่องถอดถอนกิเลสไม่มีมีแต่เครื่องพอกพูนกิเลส เรียนมากน้อยก็ตามจะอะไรก็ตามมีแต่เรื่องพอกพูนกิเลสทั้งนั้น มันตรงกันข้ามกับสมัยพุทธกาล ถึงเราจะว่าธรรมไม่มีผล ในสมัยนี้ก็ถูกเพราะคนไร้ผล คือไร้เหตุ เหตุที่จะพึงเป็นไปเพื่อผลนั้นๆไร้เสียหมดไม่สนใจไม่ประพฤติปฏิบัติผลจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เพราะผลเกิดขึ้นจากเหตุตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเหตุดีผลดีเหตุเต็มที่ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเหตุไม่มีผลจะเอามาจากไหน ธรรมะก็สักแต่ว่าธรรมจะมีอยู่ในตู้ในหีบคัมภีร์ใบลานท่านแสดงไว้เท่าไหร่ก็มีอยู่อย่างนั้นถ้าคนไม่ประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปเรื่องของกิเลสก็อยู่กับหัวใจของคนไม่อยู่กับตำรับตำรา อันนั้นมีแต่ชื่อของกิเลสตัณหาอาสวะชื่อของมรรคผลนิพพานตัวกิเลสอาสวะจริงๆและตัวมรรคผลนิพพานจริงก็คือใจ อยู่กับบุคคล เมื่อเราตั้งจิตตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งใจถอดตั้งใจถอนกิเลสอาสวะต่างๆซึ่งมีอยู่ภายในหัวใจนี้ทำไมจะถอนไม่ได้ทำเป็นเครื่องถอดถอนกิเลส มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว พร้อมที่จะถอนเสมอถ้าเรานำเครื่องมือถูก ต้อง อันถูกต้องไปถอดถอนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านสั่งสอนไว้และท่านดำเนินมา เพราะฉะนั้นสมัยโน้นกับสมัยนี้จึงไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันเลย มันอยู่ที่ใจของเราด้วยกัน พากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติ คำว่ากิเลส ถ้าเมื่อมันเป็นตัวของเรา เราเป็นกิเลสกิเลสเป็นเราแล้ว มันก็ไม่น่ากลัว ไม่น่าขยะแขยง แต่ถ้าแยกกิเลสเป็นประเภทอันหนึ่งขึ้นมาเช่นเป็นข้าศึกต่อเรา เอาเราชำระกิเลสหรือเราฆ่ากิเลสเอากิเลสตัวนี้ก็ตายความโลภ ตัวนี้ตายออกมารูปลักษณะถ้าเอาเป็นรูปเป็นร่างนะ ความโลภเป็นกิเลสชนิดหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก ประกาศโลกเข้ามาดูใครก็ดูไม่ได้ ตัวโลภนี้แลมันพาทำโลกให้เดือดร้อนวุ่นวายทุกวันนี้นี่ได้ฆ่ามันไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเสือร้ายตัวหนึ่ง มันเที่ยวกัดผู้กัดคนไม่ได้เว้นแต่ละวันละวันกัดวันละจำนวนมากๆด้วย คนที่หายไปปวงไปเพราะอำนาจแห่งเสือร้ายคือความโลภนี่มันกัดคน เวลานี้จะตายเนี่ยมีลวดลายของมันเป็นนี้รูปลักษณะของมันเป็นนี้ประกาศให้โลกมาดูใครต้องกลัวกันทั้งนั้นทีเดียว ถ้าว่ามันเป็นรูปเป็นร่างอย่างนั้นเอาความโกรธความโกรธนี่คือไฟทั้งกองทีเดียว แล้วรูปร่างของความโกรธนี่มันเป็นอย่างนั้นตัวมันเป็นอย่างนั้นเราหูหางกลางตัวมันเป็นอย่างนี้เขี้ยวมันเป็นอย่างนั้นลวดลายมันเป็นอย่างนี้ ความโกรธเป็นลักษณะอย่างนี้นี่เวลานี้ตายแล้วนี่หามาทิ้งไว้นี่เอาประกาศโลกให้มาดู ตัวนี้ตัวร้ายกาจที่สุดโลกพินาศที่หายได้เพราะตัวโกรธนี้ เวลานี้ได้ฆ่าแล้วใครต้องการจะฆ่าให้ฆ่าตัวนี้มันร้ายกาจมากถ้าต่างคนต่างมาเห็นแล้วก็จะเห็นเป็นภัยขึ้นมา มีอยู่ภายในจิตใจของตนก็กลัวก็ขยะแขยงและมีทางที่ มีแต่ใจพอใจที่จะถอดจะถอนจะฆ่ามัน ความโลภความโกรธความหลง ทั้งสามอย่างนี้ เป็นอสรพิษตัวร้ายกาจที่สุดในโลกทั้งสาม เมื่อแยกออกมาเป็นตนเป็นตัวแล้วเรียกว่าเป็นจอม โลก ผู้บังคับบัญชาผู้ ทำคนให้รบราฆ่าฟันกันทำความพินาศชิบหายแก่โลกก็คือ ตัวภัยสามกอง พลนี่แหละ ใครก็ต้องกลัวกันทั้งนั้นถ้าเราแยกตัวของมันกิเลสออกมาได้อย่างนี้ แต่เมื่อกิเลสเป็นตัวของเราแล้ว เป็นเราเป็นของเรา เราไม่สามารถจะแยกได้เรากับกิเลสก็อยู่ด้วยกันได้สนิทสบาย โลภวันนั่งค่ำจะเอาให้ตายกับความโลภก็ได้พอใจจะโลภโกรธก็ตาดำตาแดงก็โกรธได้ทั้งนั้นนะพอใจจะโกรธ หลงจะไม่มีวันตื่นเลยนี่มันก็หลงได้เพราะมันเป็นเรื่องของเราเสียเองเรายึดว่าเป็นเราเสียเองมันก็เห็นมีอะไรเป็นภัยทั้งๆที่มันเป็นภัยแก่ตัวอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ภายในจิตใจของเราขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วมันเป็นภัยด้วยกันก็ตาม แต่เราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นภัย ก็อยู่ด้วยกันได้นี่นะเอาเกิดก็เกิดจะว่าไง ทุกข์ก็ทุกข์เสียใจก็เสียใจเพราะอำนาจของกิเลสพาให้เสียก็กิเลสเป็นเราเราเสียใจว่า ก็พอเสียใจถึงขนาดจึงว่าจะสลบสลายก็ยังพอใจสลบสลายเสียใจขนาด จะตั้งสติไม่ได้มันก็พอใจเสียใจคนเรา ร้องไห้ก็พอใจร้องไห้ เพราะถือว่าเราเป็นเรา ถ้าว่าได้แยกอันนี้ออกมาเป็นอันหนึ่งแล้ว เราจะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ต้องมีท่าต่อสู้กัน เมื่อมีท่าต่อสู้กันก็ต้องมีความแพ้ความชนะกันจนได้แล้วเห็นภัยของกัน อย่างชัดเจนทีเดียวนี่ให้เราแยกอย่างนี้การประพฤติปฏิบัติตนเอง ความคิดในแง่ใดที่จะเป็นไปเพื่อความนอนใจเป็นไปเพื่อความสั่งสมกิเลสเป็นไปเพื่อความเดือดร้อนแก่ตน เป็นไปเพื่อความล่าช้า ให้เราถือว่ามันเป็นภัยเช่นเดียวกันหมดนี่คือลูกนี่คือหลาน คือเหลนของกิเลสทั้งนั้นถ้าไม่ใช่เป็นกิเลสตัวจริงก็คือลูกเต้าของมัน มันเป็นลูกของเสือทั้งนั้นแหละ แม่มันไปพาเป็นเสือลูกพาพ่อพาเป็นเสือลูกมันจะเป็นอะไรถ้าไม่เป็นเสือ ฆ่ามันไปเรื่อยๆนี่ เราเห็นโทษของมันอย่างนี้แยกกันออก นี่อุบายของสติปัญญาจะแยกเรื่องกิเลสกับตัวออกต้องแยกอย่างนี้หาอุบายพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายแง่หลายกระทงมันก็ทันกันเอง ถ้าเราไม่หาอุบายอะไรเลยเรากิเลสก็กอดคอกันตายตลอดกับตลอดกันไม่มีท่านว่าอนามัตโคหมายถึงว่าไม่มีต้นไม่มีปลาย ไม่ทราบว่าต้นทางอยู่ที่ไหนปลายทางที่ไหนวนเวียนกันอยู่เหมือนกับมดตายขอบดง วนไปเวียนมาไต่ไปไต่มาหาทางออกไม่ได้ เรื่องวัฏฏะสงสารกับหัวใจของเรามันก็วกไปเวียนมาอย่างนั้นมาเวียนก็มาตื่นแต่ของเก่าละ เกิดเท่าไรก็ว่าตนไม่ได้เกิดตายแล้วก็ยังไม่ เข้าใจว่าตนเคยตายเคยทุกข์เคยลำบาก เรื่องของตัวแท้ๆมันก็ไม่ทราบเรื่องของตัว ก็คือเรื่องของกิเลสเนี่ย เป็นตัวภัย เมื่อเราได้พยายามแก้ไข แยกแยะกันอยู่เช่นนี้วันหนึ่งจนได้ที่เราจะทราบ หน้าทราบตามันอย่างชัดเจน แยกกันออกแยกกันออก เมื่อแยกกันออกตัวนี้ก็เห็นชัดตัวนั้นก็เห็นชัดตัวนี้ก็เป็นภัยตัวนั้นก็เป็นภัย อันไหนก็เป็นภัยสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้มันก็ยังเป็นภัยมันก็พยายามเข้าไป เหมือนอย่างเราถอดเสี้ยนถอดหนามออกจาก เท้าของเราเนี่ยอันนี้ถอนออกมาได้แล้วนี่ก็คือหนามที่ยังถอนไม่ได้ก็คือหนามเนี่ยแล้วจะนอนใจได้ไงมันต้องพยายามถอนออกมาถอนออกมาจนได้เอาจนหมดไม่มีอะไรติดอยู่ที่ฝ่าเท้า หายามาพอกมาใส่แย่มันหายไปปกตินะ เรื่องกิเลสที่เห็นแล้วก็เป็นอันว่าเห็นฆ่าตายแล้วก็เป็นอันเข้าใจว่าตายแล้วส่วนที่ยังอยู่มันก็คือกิเลสประเภทเดียวกัน มันจะต้องเสียแทงจิตใจของเราอยู่ตลอดไปถ้าหากว่าแก้ไม่ได้หรือถอดถอนมันไม่ได้นี่เป็นความมุ่งมั่นหนึ่งที่จะแก้ มีมานะภายในจิตใจที่จะแก้มันก็แก้ไปได้โดยลำดับลำดับ ต้องมีความเข้มแข็ง พระพุทธเจ้า เป็นแนวหน้าแห่งนักรบ สาวกอรหันต์เป็นแนวหน้า เป็น ลูกนักรบผู้นี้นะ เราก็เป็นพุทธบริษัทก็ลูกของนักรบ เราอยากให้เป็นนักหลบ ให้เป็นนักรบไปเรื่อยสู้กันไปเรื่อยๆให้ถอย เราสู้เพื่อชัยชนะยกเราเพื่อขึ้นจากหลุมลึกจะยากลำบากยกจนขึ้น เราไม่ยกใครจะยก เราไม่ถอนใครจะถอนหนามยอกเท้าเราเราไม่ถอนออกใครจะมาถอนให้ความเจ็บเป็นของเราเป็นเราผู้เจ็บ ถอนต้องเป็นเรื่องของเราผู้ถอนที่เด็ดเสียดแทงจิตใจก็คือจิตใจเรา ถูกเสียดแทงอยู่วันนั่งค่ำคืนยังรุ่งเป็นของดีเมื่อไหร่เราพยายาม ถอดถอนออกโดยลำดับลำดับ สติปัญญาผลิตขึ้น หาอุบายพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงสติปัญญาเป็นสิ่งที่ผลิตได้ พิจารณาได้ ต้องพิจารณาขึ้นมาค้นขึ้นมาให้เกิดอุบายปัญญาต่างๆแต่แขนงไปวันยั่งค่ำ ครูบาอาจารย์ก็เป็นแต่เพียงผู้แนะให้คือท่านยื่นให้ ปัญญาก็ยื่นให้ทั้งดุ้น เราจึงเอาปัญญาที่ท่านแสดงให้นั่นไปแจงออกโดยลำดับลำดาแตกแขนงไปนั่นเป็นอุบาย ของเราแล้วกินวันยั่งค่ำไม่หมดกินตลอดไปก็ไม่หมดถ้าสิ่งใดที่เราผลิตขึ้นได้เองส่วนที่ไปหยิบยืมเข้ามาใช้แล้วมันหมดบางทีหลุดตีนหลุดมือ แตกเสียหายกระจายไปก็มีถ้าเราผลิตขึ้นมาได้ไม่เป็นไรอันนี้หมดเอาผลิตขึ้นมาอันนี้แตกไปผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาเรื่อยๆเมื่อคนมีปัญญาแล้วไม่จนกรอบกิเลสพาให้คนจนกรอบจนมุมปัญญาไม่พาให้จนกรอบมุมเป็นผู้แทงทะลุปูโปร่งไปได้เพราะอำนาจของปัญญาท่านจึงชม นัตถิปัญญาสมาอาภานานภาษิตท่านก็ว่าแสงสว่างจงเสมอด้วยปัญญาไม่มีปัญญานี้แทงทะลุเข้าไปหมด ไม่ว่าข้างบนข้างล่างอดีตอนาคตปัจจุบันข้างในข้างนอกหยาบละเอียดของกิเลสความมืดดำอยู่ที่ไหนคือกิเลสอยู่ที่นั่นปัญญาแทงเข้าไป จนทะลุปุโปร่ง กิเลสหาที่หลบซ่อนไม่ได้ ถูกฆ่าทุกวันทุกวันทุกวัน เราไม่สั่งสมมันขึ้นมามีแต่ค้นคุยเขี่ยหามาฆ่ามันตลอดไป กิเลสหมอบลงไปเอาฆ่าลงไปค้นขึ้นมาฆ่าเรื่อย ฆ่าโดยตปธรรมเผาโดยตปธรรม ตปธรรมคือความเพียรเครื่องแผดเผากิเลส เอาให้มันคิดหาแต่โดยลำดับลำดับ กิเลสมันจะตั้งบ้านตั้งเมืองที่ไหนอีกมันจะเอาลูกเต้าเราก็มาที่ไหนเมื่อถูกฆ่าวันหนึ่งวัน หลายๆตัวหลายๆชนิดแล้วมันก็หมดไปหมดไปผลสุดท้ายก็ไม่มีกิเลสตัวใดเหลืออยู่ภายในจิตใจ ใจก็สว่างกระจ่างแจ้งตามธรรมชาติของตนฉายแสงออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ นี่ อำนาจแห่งธรรมแสดงเต็มที่แล้ว อำนาจของกิเลสแสดงความมืดดำ แต่เราเห็นอยู่ทุกวี่ทุกวันทุกภพทุกชาติได้รับความทุกข์ทรมานไม่ใช่เพราะอะไร เพราะกิเลสเท่านั้น การชำระกิเลสแม้จะหนัก หรือลำบากอย่างไรจึงเป็นงานที่ควรอย่างยิ่งซึ่งเราจะต้องทำ เพื่อยกตนของเราเพราะเรามีคุณค่า มีน้ำหนักมากยิ่งกว่าความลำบากในการถอดถอนกิเลสอีกเนี่ย เราก็ต้องพยายาม ธาตุขันธ์พิจารณาให้ดี แยกแยะให้ละเอียดละออ จะกี่ครั้งกี่หนกี่ตลบทบทวนก็ตามแยกมันเห็นชัดเจน เอาจนชำนิชำนาญเอาชำนิชำนาญแล้วยังไม่แล้วเอาจนกระทั่งรู้จนกระทั่งปล่อยวาง เมื่อรู้จริงเห็นจริงแล้วมันปล่อยเองวางเอง ไม่ต้องบอกก็ปล่อยถ้ารู้แล้วเช่นเดียวเราก็จับ อสรพิษขึ้นมาเข้าใจว่าเป็นอาหารพอทราบอสรพิษเท่านั้นมันสลัดทันทีเลยเนี่ยปัญญาเมื่อได้เห็นจริง ในสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยแล้วมันก็สลัด ปล่อยเองจิตใจปัญญาผู้เบิกทางให้เป็นผู้ชี้แจงว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก พอใจทราบแล้วมันก็ปล่อยเองปล่อยเองปล่อยเองโดยลำดับลำดับ การปล่อยอุปทานก็คือการปล่อยภูเขาทั้งโลกที่มันทับหัวใจอยู่ของเราอยู่นั่นเองภูเขานี้ได้แก่กิเลส มากหรือน้อยก็เท่าตัวของเรานี่ ถอดถอนหมดแล้วก็ หมดภายในใจของเรานี่ ท่านว่าบรมสุข ที่มันเป็นบรมไม่ได้ก็คือเรื่องของ กิเลสเท่านั้นเอง เป็นเครื่องกดถ่วง ลดราคาลดคุณค่าของใจใจทั้งดวงแล้วไม่มีคุณค่า เพราะเอาสิ่งที่ไม่มีคุณค่าซึ่งครอบอยู่หัวใจนี้ออกหมด ด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรของเราแล้วสิ่งที่มีคุณค่าก็แสดงตัวอย่าง เต็มที่นั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านประเสริฐที่จุดนี้เองสาวกอรหันต์ท่านประเสริฐที่จุดนี้เองพ้นที่จุดนี้ไม่พ้นที่ไหน เพราะผู้นี้เป็นผู้ติดผู้คล้องผู้คาผู้ล่มผู้จมอยู่ที่นี่ เมื่อถอดถอนสิ่งที่กดถ่วงออกหมดแล้วก็ดีดขึ้นที่นี่ ผ่านไปที่นี่พ้นไปที่นี่นี่ พ้นทุกข์พ้นที่ใจ ไม่ได้พ้นที่ไหนพ้นที่ใจร่างกายมีอยู่ก็ไม่เป็นปัญหา เมื่อจิตใจผ่านพ้นไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคต่อใจแล้ว ร่างกายจะเจ็บจะปวดหรือจะเป็นจะตายก็ทราบว่ามันเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาของมันนี่กฎของธรรมชาติ ร่างกายทั้งหมดนี้ มันเช่นเดียวกับสิ่งภายนอกนั่นแหละที่มีการตั้งขึ้นและสลายตัวลงไป อันนี้มันตั้งขึ้นก็เราก็เห็นแล้วตั้งอยู่เราก็เห็นแล้ว มันค่อยแปลงมันไปโดยลำดับดับเราก็เห็นเราก็รู้อยู่ทุกวันเพราะเราดูอยู่เป็นของของเรายิ่งเราพิจารณาด้วยทางปัญญาทางด้วยปัญญาด้วยแล้วก็ยิ่งเห็นชัดแห่งความแปรสภาพของธาตุของขันธ์มันแปรไปแปรไปถึงวาระสุดท้ายก็กระจายจากกันไปหมด มันก็กระจายของมันเองขันธ์มันกระจายของมันเอง มันแตกของมันเองเพราะมันตั้งของมันเองแล้วมันก็แตกมันไปเองใจของเราผู้รู้ก็รู้ให้มันชัดๆถึงความจริงของมัน มันก็ยิ่งจะเป็นเรื่อง ขัดปัญญาของเราให้ขัดจิตใจของเราให้มีความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นด้วยอำนาจของปัญญาที่ แทงทะลุปลุกโปร่งตามความจริงทั้งหลายที่มันแสดงตัวอยู่รอบตัวของเรานี่ แล้วอะไรจะชิบหายที่นี่ เห็นจริงต่างอันต่างจริงด้วยกันแล้วไม่มีอะไรชิบหายเอาธาตุลงไปอยากลงไปดินก็เป็น ส่วนที่ดินไม่ต้องบอกมันก็เป็นทั้งมันส่วนที่เป็นลมเป็นไฟมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของมันไม่ต้องบอกมันก็เป็นมันเราไม่ต้องไปปรุงไปแต่งมัน ว่าให้มันเป็นอันนั้นทำเป็นนี่มันเป็นของมันเองเมื่อเข้าถึงความจริงกันแล้ว ส่วนจิตก็จริงของจิตเองไม่ต้องมาเสกสรรว่าจริงหรือไม่จริง เพียงแต่ว่าให้รู้สิ่งเหล่านี้ ตามความจริงเท่านั้นเองจิตมันก็จริงของมันเมื่อต่างอันต่างจริงแล้วมันก็ไม่กระทบกระเทือนกัน ไม่มีความว่าได้ว่าเสียจากกัน นั่น ปกติที่นี่ เสมอตัว หมดเรื่องหมดราว ขันก็ไปเสีย จิตก็ผ่านไปเสียนี่เป็นวาระสุดท้าย สิ้นสุดกันเสียที เรื่องความยุ่งเหยิงเกี่ยวกับเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ธาราหาเวปัญจขันธา ธาระ หาโรจตุกโร หมดกันเสียที อย่างพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว หมดความกังวลโดยประการทั้งปวง ผู้ที่ยังครองขันธ์อยู่แม้จิตบริสุทธิ์ก็ยังต้องได้รับผิดชอบในธาตุในขันธ์จึงไม่ใช่ของดี ความรับผิดชอบ รับภาระ การยืนการเดินการนั่งการนอนประคับกันประคองกันด้วยอิริยาบถต่างๆด้วยวิธีด้วยอาการต่างๆมันเป็นความกังวลมันยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันสลัดออกไปทั้งหมด จิตก็บริสุทธิ์เต็มที่กายธาตุขันธ์ก็ออกจากกายก็ลงเป็นธาตุเดิมของเขาเสีย ต่างอันต่างจริงเสียจิตก็ ผ่านไปเลย หมด กังวลอนาลโย อย่างเต็มภูมิ นี่เรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน สลัด สมมุติไว้ ให้เต็มภูมิของสมมุติ วิมุตติไปเต็มภูมิของวิมุตติไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันอีก เหมือนอย่างเวลาที่ครองธาตุขันธ์อยู่ นี่แหละการปฏิบัติธรรม ผลที่จะพึงได้รับ ขั้นสุดยอดเป็นอย่างนี้ ความลำบากลำบนมากน้อยเพียงไรนั้นเป็นอุปกรณ์หรือเป็นเครื่องอุดหนุนจิตใจให้ก้าวขึ้นมาสู่ระดับจนกระทั่งถึงระดับสุดยอด เพราะฉะนั้นความลำบากลำบนอะไรจึงไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราจะควรอิจฉาละอาใจเพราะเป็นเครื่องหนุน ลำบากก็ลำบากเพื่อหนุนมันจะเป็นอะไรไป เอาให้หนักมือ ที่เกียรตายเกิดกุศลธรรมมาถึงนี้มาหยุดไม่ยั้งเอาสร้างกุศลภายในจิตใจให้พอ กุศลธรรมมาแปลว่าความฉลาด หาอุบายความฉลาดแก้จิตใจตัวเองได้เป็นพอ ตายแล้วใครจะกุศลาไม่กุศลาไม่เห็นมีปัญหาอะไรเราสร้างกุศลารอบจิตใจของเราแล้วเป็นพอ ถามว่าจิตนี้มันยังโง่อยู่ยังไม่รู้ หน้ารู้หลังอะไรเลยกุศลธรรมมาอะไรก็เท่าเดิมมันแหละ ถ้าเราสร้างกุศลธรรมาอกุศลธรรมานี่อันไหนไม่ดีอกุศลธรรมาความโง่กำจัดออกไปความโง่คือกิเลส กุศลธรรมาคือความฉลาดปัญญาขัดกันลงไป ถูกันจนมัน ผ่องใสและบริสุทธิ์เต็มที่ นั่นแต่ว่าอัปยากตาธรรมาก็ได้ มันหมดแล้วเรื่องบุญเรื่องบาปภายในจิตใจ เราแยกไปได้ถึงปรมัตถธรรมคำว่าอัปยากตาธรรมาเป็นสิ่งกลางๆธรรมดาไม่เป็นบุญบาป ในบรรดาสมมุติทั้งหลายก็ได้ เราจะแยกไปเป็นอัปยากตจิต คือจิตที่พ้นแล้วจากบุญจากบาป โดยประการทั้งปวงเป็น จิตของปาปะปะหินะบุคคลผู้มีบุญและบาปอันละเสียแล้วเป็นอัปยากตาจิตก็ถูก ถึงขั้นนี้แล้วไม่เถียงใคร ใครจะให้ชื่อให้นามก็ได้ไม่ให้ชื่อให้นามก็มีปัญหาเพราะธรรมชาตินั้นอยู่กับตัว ตัวเป็นผู้ทรงไว้ตัวเป็นผู้รู้ตัวเป็นผู้เห็นตัวเป็นผู้บริสุทธิ์ จำเป็นเราจะต้องไปหิวโหยกับชื่อกับนามของมันอีกล่ะเนี่ย นั่นถึงว่าหมดปัญหา ทุกข์เพราะความเพียรเพื่อถอดถอนกิเลสมันเป็นความทุกข์ที่เพลิน เพราะสิ่งที่ได้มาทำให้เพลิดเพลินให้รื่นเริง หมายถึงผลที่เกิดขึ้นจากความทุกข์ความลำบากในการบำเพ็ญ เกิดขึ้นมาเป็นความเบาอกเบาใจถอดถอนกิเลสตัวนั้นได้กิเลสตัวนี้ได้เป็นลำดับลำดับเป็นความเพลิดความเพลิน ยิ่งถึงคำขั้นสูงท่านเรียกว่าอุทธัจจะ ความฟุ้ง คือเพลินไม่ใช่นั่น จิตมัน ไม่ใช่มันฟุ้งไปแบบโลกแบบสงสารนะ คือมันเพลินต่อการพินิจพิจารณาเพลินต่อการถอดถอนกิเลสชนิดต่างๆด้วยปัญญา ลืมหลับลืมนอนลืมเข้าที่สมาธิภาวนา มีแต่ปัญญาหมุนตัวเป็นเกลียวอยู่ เป็นความเพลินท่านเรียกอุทธัจจะ พอพ้นจากนั้นแล้วมันก็หมดปัญหา มันหมด เรื่องแล้วก็สบายเอาละยุติเพียงเท่านี้